สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ วันนี้ก็จะมา พูดเกี่ยวกับประเทศนะครับที่ผลิตเนื้อวัวคุณภาพชั้นพรีเมียมชั้นดีนะครับ อย่างเช่นประเทศออสเตรเลียนะครับ ซึ่งประเทศออสเตรเลียหรือชาวออสเตรเลียนั้นจะพิถีพิถันในการเลี้ยงโคนะครับ ซึ่ง เรา ปฏิเสธไม่ได้ว่าเนื้อเขายอดเยี่ยมจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อที่มีไขมันน้อยนะครับ แล้วก็มีลักษณะที่แดง กระบวนการที่เลี้ยงโคนั้น ชาวออสเตรเลียนะพิถีพิถันเป็นพิเศษ มีหลายกว่าหลายประเทศนะครับ มากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศที่นำเข้าเนื้อจากออสเตรเลียสำหรับ เนื้อวัวที่มาจากประเทศออสเตรเลียนั้นนะครับ เป็นมันเป็นเนื้อวัวที่นักชิม เนื้อต่างๆ หลายๆคนที่ชอบบริโภคเนื้อสัตว์นะครับ เป็นที่นิยมอย่างมากนะครับ มากกว่าร้อยประเทศ ซึ่งมีการจับจองคิวจากประเทศออสเตรเลียเข้ามา ประเทศออสเตรเลียนะครับ มีความพิถีพิถันในการเลี้ยงสัตว์นะครับ ซึ่ง วิธีการเลี้ยงสัตว์เขาจะมีการเลี้ยงอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ คือหนึ่งคือเลี้ยงด้วยธัญพืช นะครับ แล้วก็สองคือเลี้ยงโดยใช้หญ้าเพียงอย่างเดียว จึงทำให้ลักษณะของเนื้อวัวที่ประเทศออสเตรเลียผลิตนะครับ มี ลักษณะที่แตกต่าง ที่แตกต่างจากเนื้อวัวจากประเทศอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของสีนะครับ เนื้อสีแดงนะครับ รสชาตินุ่ม แล้วก็มี ถ้ามีไขมันแทรกก็จะเป็นลักษณะที่สีสีเหลืองนะครับ ที่ยิ่งทำให้รสชาตินั้น ดียิ่งขึ้นมา
เรื่องของอาหารสัตว์ออสเตรเลีย ประเทศออสเตรเลียนะครับ ใช้หญ้าเป็นอาหารหลักในการเลี้ยง วัวบราหมัน หญ้าที่ใช้ก็จะมีหญ้าบัฟเฟิลแคระ หญ้ากรีนแพนิคและหญ้าโรส ซึ่งมีในประเทศไทยทั้งหมด แต่ว่าหญ้าบัฟเฟิลจะเป็นหญ้าบัฟเฟิลแคระ เพื่อที่จะ ทำเป็นหญ้าแห้งไว้สำหรับวัวกินในหน้าแล้ง โดยไม่ต้องอัดเข้าไปเก็บในโรงฟาง ส่วนของเมืองไทย หญ้าดังกล่าวนะครับไม่เหมาะ เพราะว่าผลผลิตต่อไร่เราเวลาเราผลิตแล้ว มักจะมีน้อยนะครับ และอีกแบบหนึ่งนะครับ เขาใช้ ถั่วนะครับ เป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ ถั่วก็จะมีหลายประเภทนะครับ ถั่วถั่วที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นถั่วมหาต้า ถั่วสไตโล และที่พบมากจะเป็น โซราโต ในขณะที่การเลี้ยงวัวแบบธัญพืชของประเทศออสเตรเลียนะครับ พัฒนามาจากวัวที่ถูกกำหนดจำนวนวันของการเลี้ยงให้น้อยที่สุดนะครับ แต่ต้องใช้ แต่ได้สารอาหารที่เยอะ และก็มีสุขภาพที่แข็งแรง ก็คือว่าเขาจะใช้ธัญพืชนะครับ เพื่อที่จะให้วัวนั้นมีอาหารได้สารอาหารที่ครบถ้วน แล้วก็สมบูรณ์ภายในระยะเวลาจำกัด
ครับเรามาสรุปประเด็นนะครับที่ในที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ประเด็นของชาวออสเตรเลียนั้นนะครับเขามีการเลี้ยงวัว ที่มีคุณภาพนะกระบวนการต่างๆ เขาจะพิถีพิถันเป็นพิเศษ แล้วก็ทำให้ประเทศของเขาสามารถที่จะส่งวัวออกได้ทั่วโลกนะครับกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ ลักษณะของเนื้อวัวนั้นเป็นที่ต้องตาของประเทศแล้วก็มีการจับจอง เนื้อวัวจากประเทศนี้ เขาเลี้ยงวัวกันยังไงนะครับ ก็คือสรุปคอนเทนต์ก็คือเขาเลี้ยงวัวอยู่ สอง แบบด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง คือการเลี้ยงวัวแบบปล่อยในทุ่งหญ้านะครับ อันดับสองก็คือการเลี้ยงวัวโดยใช้ธัญพืชนะครับ ในประเด็นที่สองนะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าธัญพืชโดยเฉพาะพืชตระกูลถั่วนั้น ก็มีความ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็โคบาเมืองร้อยเกินก็คงจะต้องไปศึกษาว่า พืชตระกูลถั่วนั้นในประเทศของเรานั้นเราจะสามารถที่จะปลูกอะไรได้บ้างนะครับ เพื่อที่จะให้ เอาเมล็ดธัญพืชเหล่านั้นมาเลี้ยงวัวของเรา เพื่อให้วัวของเรานั้นมีได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนมีสุขภาพที่ดีนะครับ สำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ กรุณากดไลค์ กด กด subscribe กับโคบาลเมืองร้อยเกิน Official ด้วยนะครับ สวัสดีครับ